เข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ เนื่องในเทศกาล อาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ความเป็นมา วันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรม หรือที่ประชาชนทั่วไป ที่นับถือพระพุทธศาสนา นิยมเรียกกันว่า วันพระ เป็นวันที่พุทธศาสนิกชน ไปประชุมกันที่วัด เพื่อฟังพระธรรมเทศนา หรือที่เรียกกันว่าฟังเทศน์ วันพระนั้นคือ วันที่ตรงกับ วันขึ้น8 ค่ำขึ้น15 ค่ำแรม8 ค่ำและแรม15 ค่ำหรือแรม14 ค่ำในเดือนขาด รวมทั้งสิ้นเดือนหนึ่งหนึ่ง จะมีวันพระ4 วัน ปีหนึ่งจะมีประมาณ50 วัน วันธรรมสวนะนั้น มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ซึ่งได้มีอ้างไว้ ในคัมภีร์วินัยปิฎก ตอนว่าด้วย อุโบสถขันธกะ ที่กล่าวไว้ว่า พวกปริพาชก และเดียรถี ได้ประชุมกันทุกวัน8 ค่ำ14 ค่ำและ15 ค่ำทั้งข้างขึ้นและข้างแรม เพื่อสนทนา เกี่ยวกับคำสอนทางศาสนาของตน ซึ่งการกระทำดังกล่าว ได้รับความนิยม จากประชาชนเป็นอย่างมาก ต่อมาพระเจ้าพิมพิสาร ทรงทราบเรื่องราวนั้นแล้ว จึงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณพระคันธกุฎี เขาชิจกูฏใกล้เมืองราชคฤห์ กราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบทั้งหมด พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี มีประโยชน์ จึงทรงอนุญาต ให้ภิกษุสงฆ์ประชุมกัน ในวัน8 ค่ำ14 ค่ำ และ15 ค่ำ เมื่อพระภิกษุสงฆ์มาประชุมกัน ในวันดังกล่าวแล้ว ก็พากันนั่งนิ่งเงียบ มิได้ทำอะไร ไม่ได้สนทนาธรรมกัน ทำให้ประชาชนที่ไปวัดเพื่อฟังธรรม พากันติเตียนพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องนั้น จึงอนุญาต ให้พระภิกษุสงฆ์สนทนาธรรม และแสดงธรรมในวันดังกล่าว จึงเป็นสาเหตุ แห่งความเป็นมา ของวันธรรมสวนะ ในสมัยพุทธกาล ยังไม่มีการบันทึกคำสอน และเหตุการณ์เป็นลายลักษณ์อักษร จึงถ่ายทอดสืบต่อกันมาด้วยคำพูด การฟัง และการท่องจำสืบๆกันมา มุขปาฐะ ดังนั้น การฟังธรรม จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญประการหนึ่ง ในการสืบทอดพระพุทธศาสนา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล มาจนถึงปัจจุบัน สำหรับในประเทศไทย การแสดงธรรม ของพระภิกษุสงฆ์ และการฟังธรรม ของพุทธศาสนิกชนนั้น มีมาตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัย ตามหลักฐานที่ปรากฏ อยู่ในศิลาจารึก ของพ่อขุนรามคำแหง หลักที่หนึ่ง ด้านที่สามใจความว่า พ่อขุนรามคำแหง เจ้าเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย ปลูกไม้ตาลนี้ได้14เข้า จึงให้ช่าง พังคดานหิน ตั้งวางกลางไม้ตาลนี้ วันเดือนดับ เดือนโอบ8 วัน วันเดือนเต็ม เดือนบ้าง8 วัน ฝูงปู่ คูมหาเถร ขึ้นนั่งเหนือคดานหิน สูตรธรรม แก่อุบาสก ฝูงถ้วยจำศีล ต่อมาในปีพ.ศ. 2499 รัฐบาล ได้เห็นความสำคัญ ของพระพุทธศาสนา ในฐานะเป็นศาสนาประจำชาติไทย จึงได้ประกาศให้ วันพระและวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้บำเพ็ญศาสนกิจ ประกอบบุญกุศล ครั้งต่อมาในปีพ.ศ. 2502 ก็ได้ประกาศให้วันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดราชการ ตามหลักสากลทั่วไป แทนวันธรรมสวนะ แต่อย่างไรก็ตาม วันธรรมสวนะหรือวันพระ ก็ยังคงเป็นวันสำคัญ สำหรับพุทธศาสนิกชน ในการฟังธรรม มาตราบเท่าทุกวันนี้ วันธรรมสวนะ หรือวันฟังธรรม เป็นวันที่สำคัญยิ่ง สำหรับพุทธศาสนิกชน ที่จะได้ศึกษา หลักธรรมคำสอน เพื่อพัฒนาความรู้ความคิด อันเป็นแนวทาง นำไปสู่การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ได้มาประชุม ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน และเป็นการช่วยกันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่อีกทางหนึ่งด้วย การฟังธรรม จะทำให้มีความเข้าใจหลักธรรม ได้อย่างชัดเจน ถือเป็นการศึกษาเล่าเรียน เบื้องต้นที่สำคัญ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติธรรมได้อย่างถูกต้อง และเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้ พุทธศาสนิกชน ควรฟังธรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นวิธีการที่สำคัญ ในการรักษาความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอน จดจำได้อย่างแม่นยำ ไม่ลืมเลือน การที่พุทธศาสนิกชน ประชุมกันเนืองนิดทุกวันพระ ถือได้ว่า เป็นการทบทวนความรู้ ด้านหลักธรรมอยู่สม่ำเสมอ จะทำให้หลักธรรม ไม่คลาดเคลื่อน หรือถูกปลอมปน ด้วยความคิดเห็นของตนที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้น กรมการศาสนา จึงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน เข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ตลอดเทศกาลเข้าพรรษา ในปีพ.ศ. 2555 นี้ คู่มือวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี 2555 ฉบับกรมการศาสนา อ่านโดย พระแดง ปญฺญาวโร 15 สิงหาคม 2555